คลิปนี้เปิดจากด้านหลังนะครับ Honda Civic เอฟ ดี ไฟแปดเหลี่ยมปี สองพันสิบเอ็ด กับราคาพิเศษเงินสดเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเงินผ่อนออกรถ เก้าพัน ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทครับ อ่ารถสวย นะครับ มีเล่มพร้อมโอน ท่อนิโตะนะฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลังครบเลย คันนี้สวยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ เครื่องเดิมนะฮะ จัดทรงสวยเฉยๆนะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด ซี อาร์ เซเว่น ของ Cosmic ล้อลายนี้แข็งโป๊กเลย แต่เป็นขอบลอยนะครับ เป็นขอบลอย นะครับ ร้านชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ อ่า สวย นะครับ คันนี้สวยเลย มีเล่มพร้อมโอนนะกันชนหน้าเจาะเซาะรู เป็นแฟชั่นนะครับ สวยงาม นะครับ เหมาะสำหรับ คนที่อยากได้รถแบบจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาหน้าเดิมนะครับ เห็นไหม นะฮะ เครื่องนะฮะเดิมๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าเป็น header นิโตะแบบนี้เลยนะครับ อ่า ใครชอบ ใครหาอยู่แบบนี้นะครับ ก่อนปีใหม่นะฮะ ไฟหน้ารมดำนะครับ สวย อันนี้สวยเลย ขับดีมากเลยนะครับ ผม คิว ซี ผมวิ่งเนี่ย โอ้โห วิ่งดีเลยนะฮะ ตามแบบฉบับ Honda เลย นะครับ คุณภาพคับแก้วราคานี้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วก็จะมี ติด Defi ด้วยนะฮะ เพื่อความเท่ ใช้งานได้จริงนะฮะ อ่า เบาะหนังนะครับ พรมสามมิติสีแดง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ Defi ทั้งหกตัวเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ วัด แรงดัน วัดค่าน้ำมัน วัดไฟนู่นนี่นั่นนะครับ ครบหมดเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อ ไม่มีสวมซาก ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะครับ ได้ไปช่องทางติดต่ออยู่ที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ การติดต่อด่วนนะฮะ อยู่ด้านบนนะฮะ ผมใส่ข้อมูลไว้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะมาขับรถตัวจริงนะฮะ ผมปักหมุดไว้ที่มุมล่างซ้ายนะ สีเขียวๆ กดแล้วจะกลายเป็นแผนที่นะครับ อ่า รถดีครับนะ อยากจะสดอยากจะผ่อนตามสะดวกเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าสดก็ดีครับ ไม่ต้องไม่ต้องเสียดอก นะครับ ถ้าผ่อนก็ได้ออกรถเก้าออกรถเก้าพันผ่อนวันสี่พันต้นๆ เท่ากันทุกงวดตลอดสัญญานะครับ อ่ะ แบบนี้เลยนะครับ ก็โอเค ดูดี นะครับ clean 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 นะครับ ชมไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็ตัวคอนโซลภายในจะเป็นสองชั้นนะครับ จอสองชั้น โอ้สวย อันนี้สวยนะฮะ รอเนื้อคู่อยู่ ใครที่แบบหารถที่ว่า แต่รถที่ เรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ คันนี้ดี คันนี้สวย นะครับ อ่า ได้ไปได้ไปนะครับ ไฟหน้าสวยด้วย นะครับ รมดำนิดนึงเนาะ อ่า อันนี้ก็อธิบายให้อย่างชัดเจนนะฮะ ร้านอยู่ตรงข้ามวัดราชสัทธารามลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับผม นะครับ รถที่ร้านเนี่ยย้ำนะ ทดลองขับได้นะครับ มีหลายคันนะ จริงๆมีหลายคันนะ ผมก็ค่อยๆรีวิวไปเรื่อยๆ ในช่องมีประมาณ สามพั พันห้าร้อย กว่า คลิปแล้วครับที่เรา ส่งทั่วประเทศนะครับ นะฮะ ส่งนี้ขึ้นเทรลเลอร์เนี่ยส่งทุกทุกอาทิตย์เลยฮะส่งไปเชียงใหม่ส่งไป นครพนมนะครับมีหลายคัน อ่าที่นี้แพนให้ดูก็ใครอยากจะดูคันอื่นๆก็สามารถกดที่โปรไฟล์ผม แล้วเลือกชมคลิป ได้เลย นะครับมีคลิปให้ดูหลายคันแต่วันนี้นำเสนอคันนี้ก่อน หนึ่งเจ็ดเก้าถูกมากคุ้มค่าเลย คุ้มๆเลย Civic นะครับมารีบเอาไปนะครับ